เคปดารา อยู่ไหนจ๊ะ
จอดข้างในได้ปะ ยังไงอ่ะ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
โอ้ดูรถจอด นี่เพิ่งกลับมาจากค่ายนะคะก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว มีค่า เช็คอินหนึ่งพันบาท ก็รอคุณสาขนกระเป๋า โซมาเมื่อคืนเชียร์โอปอ โอ้ เราจะพาไปดูในห้องน้ำนะคะ กระจกบานใหญ่แล้วก็มีกระจกใบนี้อีก ชอบมาก ดูอ่างล้างมือ ห้องน้ำมีโทรศัพท์ มีอ่างอาบน้ำ Body Lotion Shower Gel Conditioner Shampoo ก็มีพวกแปรงสีฟัน กับ shower shower cream แปรงสีฟัน นี่สบู่สำหรับ ตีฟองในอ่างอาบน้ำนะคะ ไม่ฟรีนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท ตู้เย็น กินได้ทุกอย่าง ไม่มีชาร์จเพิ่ม มาดูการกงการเก็บตู้เย็นของเขา โอเคเลยสามีทำงานได้
ได้ครับ
กำลังจะเดินลงไปข้างล่าง
ไม่ปิดวาล์ว เดินไปไหน
ดูบรรยากาศข้างล่างค่ะ
ชั้นสิบ
เราอยู่ชั้นสิบเจ็ด โปะมาก ทำไมเขาเสื้ออะไรเนี่ย
มันไม่ได้รีดอะฮะเงี้ยแหละ
มันไม่ต้องรีดค่ะเสื้อแบบนี้ค่ะ
มันไม่ ก็มันติดไอ้นี่มันไงมันไม่ได้รีดมันก็เลยกระเดิด ตอนนี้เราไปไหน ตอนนี้เราจะไปไหน
ไปดูสระว่ายน้ำค่ะ
ไม่ใช่เราจะ welcome drink
ไปดูสระว่ายน้ำ โหคนสระว่ายน้ำเยอะมาก บรรยากาศล็อบบี้
ถ้าอยู่ด้านไหน ด้านไหนเลย ด้านซ้ายนี่เหรอ ฟูดนี่เหรอหรือว่าอยู่ในอาคาร ถ้าอยู่นู้นแน่เลย ขวาค่ะ
ตัวเอง ดีกว่า
โอ้ สุดสัปดาห์คนเยอะ รักตรงนี้แน่เลย
ที่รักตรงนี้สวย
นะครับ
ก็เดินลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนี้
เห็นไหมว่า ถ้าเขารับไม่ได้รับเขารับ welcome drink ตรงนี้หรอ
มีข้างล่าง
ไม่รับอีกอ่ะ
มันมีข้างล่างด้วยนี่ไม่ใช่หรอ
ดูแฮะ ไปไหน ระวัง เดินลง อ๋อมีสระว่ายน้ำหลายชั้นเหรอ
อันนี้ เสียวเสียวเสียว เราก็จะไปถ่ายรูปกันที่ทะเล มาแลกเนี่ยมันแลกแลก welcome drink ตรงนี้ได้ มันก็มีสระว่ายน้ำด้วย
ประมาณ นี้
เนี่ยเหรอ
เออพี่อยากเห็นว่ามีโซนสระว่ายน้ำด้วย
คนจัดท่า หล่อจังเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์ เขาเสก นี่เราได้อะไรมา
มาแลก welcome drink ค่ะ น้ำอัญชันมะนาว
อัญชามะนาว ระวังขาดหิน
อ๋อ น้ำลด อันนี้เป็นคนที่แบบมานั่งกิน น้ำกำลังลด
เชียร์
เดี๋ยวเอาดอกเอาดอกไม้ทัดหู
กินสดชื่น กินสดชื่นไปกับ ผู้ดู
อืม สาวๆ ถ่ายรูปตรงโขดหินที่รักเห็นหรือเปล่า
โอ้ ว้าว ผู้สาวจีน
ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม ที่รักถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยดิ ตากล้อง อุ้ยระวังระวัง
อย่าเพิ่งบ่นนะบ้ากล้องลง กล้องอะเราลง
โอ้โห มุมนี้ถ่ายรูปน่าจะสวยมากทุกคน
มัน อ่าเดี๋ยวไปความดี
เออก็รอถ่ายรูป โซน signature
มาดูมุมเลยนะมุมขวาแล้วกัน
โซนนี้เลย
Exclusive อ๋อสปา
สปากับฟิตเนส โหฟิตเนสคนเยอะนะเนี่ย
อืม อันนี้คือ นี่คือโซนนี้อ่ะ
อืม
ไม่เหมือนใครแน่ๆ แต่ยืนกลางแดดเลยครับ
เช็ดอ๋อ ยืนกลางแดดอีกแล้วเหรอ
เพื่อรูปที่สวยงาม มาดูฮาราจริง
บรรยากาศตอนคืน
โอ้แต่ บรรยากาศนี้ต้องร้าน ไปดูว่าไปลองดูห้องอาหารไหม
น่าจะเป็นข้างข้างบนปะ อากาศตอนคืนดีดี สู้
เรายังไม่หยุด เรายังไม่ลดละเลิกครับ เราต้องได้ไป นะครับ
ไปเซเว่น
ไปไหน เซเว่นข้างหน้า ที่ถือให้เรือไหม
โอเค อ่ะปิด ก็ได้ ฉันต้องได้กิน มาม่า มาม่า ขณะนี้เวลากี่ทุ่ม
เมียฉันต้องได้กินแน่ สวย
เขาก็จะมีรถขนส่งคน
เนี่ย แล้วพี่เขาจะรอเราไหมอ่ะ
ไม่รู้ขนาดต้องถามพี่กับสิหนูก็เพิ่งเคยนั่งครั้งแรก
พี่เขาจะรอเราไหมอ่ะ เขาไม่รอเราแล้วทำไงอ่ะเดิน อ๋อเดี๋ยวเราซื้อ ของดีว่ะดูคงดูไฟดูรถหรู เก้าอี้นั่งแบบผู้บริหารนู่นเซเว่นอยู่หน้า
นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นอีกโรงแรมหนึ่ง
ข้างล่างนะ
มันเห็นมันเห็น
เนี่ยเซเว่น
โอ้ย
แล้วพี่เขาจะพาไปเซเว่นไหนล่ะ
เขาต้องวนหรือเปล่า
เออว่ะ เอาไปดูนี่ดูบรรยากาศเมืองพัทยาเหนือนี่ไนท์บาร์นี่ไงเซเว่น
อ๋อเดี๋ยวไปก่อนเขารอเราไหมอ่ะ
รอไหมอ่ะ พี่จะไปเลยไหมครับหรือว่า เฮ้ย ไม่นานครับ ครับเดี๋ยวผมรอเลยก็ได้ครับ โอเคครับ
ไป
สักครู่ ครับ ภารกิจเซเว่นอย่างรวดเร็ว
ในห้องมีน้ำร้อนปะ มีการน้ำร้อนปะ
ให้เขาไปใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ
เอาเหรอ
กินด้วยก็ได้กินเป็นเพื่อนก็ได้ มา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 
ต้มยำกุ้งครับต้มยำกุ้ง
ไวๆ หมูสับนะครับ
หนูกินอันนี้หนูถึงอ๋อพี่
รับกินหมูสับไปเลยไปต่อ ไปต่อ
ใส่น้ำร้อนน้ำร้อนอยู่ตรงนู้นอยู่นู้น
เขาไม่ใส่ให้หรอ
ใครเขาใส่ให้ที่รักเขาทำเอง
เอาหรอ
เออ ถึงบอกว่ามันมีป่ะที่โรงแรมมันมีนี่ที่รักไปดูอันนี้ดีกว่า
ไข่ครับไส้กรอก
ไม่ใช่ ยาสีฟันอะ
ดูอะไรอ่ะ
ยาสีฟันยาสีฟัน มันลำบากมาก ขอปิดก่อนนะคะได้แล้วมาม่า เหรอ สดชื่น
ชื่นมากเลยครับ
Oh my god เดี๋ยว ไปกินข้าวกันนะคะ ท้องร้องจอกจอก ที่รักกินไหมผมสั่งเยอะ
น่าเอาแค่
สองอัน
อ่าใช่แค่นั้นก็พอแล้ว
คนเยอะเนาะ
โอ้ของดีจริงๆเบคอนกรอบ
แล้วก็
ปลาท่องโกะหมดแล้ว
ไข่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  อันนี้คือ
ไข่หรือเปล่า เออนี่ไงเมนูไข่ไข่ทรงเครื่อง ออมเล็ต
ที่รักกินไหม
อ่ารู้สึกว่าอยากกินไข่ลวก
กินไข่เนี่ยเหรอ
เลยอยากกินไข่ลวกอ่ะทำไงอ่ะ
ไข่ต้ม
ไข่ลวก
ก็หยิบไปเลย อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนย
บวมหน้าสดฮัลโหลคุณสา ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา เอาอันนี้มาถ่ายคอนเทนต์ก็คนเยอะมาก คนเยอะมากแล้วก็แบบ ถ่ายติดชาวบ้าน
เกรงใจคนอ่ะ
อืม
จะรู้กาแฟสองแก้วแล้วอะ
ตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยนั่งริม รอต่อแถว
ร้านดังชลบุรีพัทยา
อยากกินนะ
ต้องลอง ครับ วุ้นเส้นหมูสับ เป็นไงล่ะ ดังไหมล่ะ ครับ ร้านดังพัทยากลาง เลือดหมูคุณสีอร่อยสะอาดปลอดภัยไม่ใส่ เอ็ม เอส จี เริ่มที่อะไรก่อนดีครับ นี่ครับ อันนี้เขาบอกว่าต้มยำเต้าหู้หมูสับ อ๋อร้อน อืม ต้มยำอร่อยครับ อืม หมูสับเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง